โอเคครับผมต่อมานี่คือ SMG SMG นะครับผม SMG quest แรกนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมคือฆ่าศัตรูตามจำนวนนะครับผม แล้วก็ quest ที่2 Headshot นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมยิงหัวนะครับผม แล้วก็ quest ที่3นะครับผม คือการยิง5ตัวโดยไม่ตายเหมือนเดิมเหมือน M4 เอ้ยเหมือน AR เด๊ะๆเลยนะครับผม จำนวน10จำนวน20ครั้งนะดูเนี่ยนะ แล้ว quest ที่4นะครับผม quest ที่4คือการยิง long shot นะครับนั่นคือการยิงระยะไกลนะครับสำหรับ SMG มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าระยะมันไม่ได้ fix เหมือนกันหมดนะครับผม ก็ลองไปยิงดูไกลๆก็ขึ้น long shot นะคือนับนะครับผม โอเค quest ต่อมานะครับผม อันนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่คือการยิงศัตรูที่ถูกสแกนบน map หรือไม่ก็ใช้แฟลช นะครับผมจะพูดแค่นี้นะเพราะว่า ไอ AR ก็บอกไปหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างที่ใช้แล้ว ยิงแล้วมัน quest เนี้ยมันขึ้นอ่ะโอเคนะขึ้นรูปให้ดูนะ โอเค ต่อไปครับผม โอเคครับผม quest ต่อมาครับผมคือการยิงศัตรูในระยะเผาขนนะครับผมนั่นก็คือระยะเผาหน้าเข้าใจไหมระยะแบบเดินมาใกล้ระยะประชิดเนี่ยเผาขนนะครับผม ก็ไม่มีระยะครับผมแค่เพียงแค่ระยะเผาขนนะไม่รู้พูดไงคือระยะเผาขนระยะใกล้ๆเลยครับผม คือระยะลูกซองครับผมเพราะลูกซองก็มี quest นี้เหมือนกันนะบอกไปเลย แล้วก็มา quest สุดท้ายเหมือนเดิมครับผม double kill 25 ครั้งนะครับผมก็จบไป สำหรับ SMG สาย multi ครับผมเราไปดูซอมบี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับซอมบี้ quest แรกก็เหมือนเดิมครับผมคือฆ่าศัตรูตามจำนวนนะเหมือนไปกี้เด๊ะๆเลย quest ที่2ครับผม critical hit นะผมยิงที่หัวนะครับผม 2,500 ตัวนะครับผม บอกเลยนะว่า easy ครับผมแต่เสียเวลาชิบหายเลย โอเค quest ต่อมาก็คือการอัปเกรดปืนเอาปืนไปอัพ แล้วก็ ยิงนะครับผมยิงให้ครบ 2,500 ตัวนะ ไม่มีอะไรยาก easy quest ต่อมาผมนั่นก็คือ ยิงบอสนะครับผม ไม่มีอะไรยากเหมือนกัน ยิงบอสนะครับผม15 ตัวนะ easy quest ต่อมานะผมอันนี้คือการยิง10ตัวนะผม10ตัวหรือมากกว่าก็คือ10ตัวเนี่ย10ครั้ง easy เหมือนเดิมนะผม แล้ว quest ต่อมานะผมนี่คือการ kill 3ตัวหรือมากกว่านะผม critical hit ก็คือยิงที่หัวนะยิงที่หัว3ตัวหรือมากกว่านะผม จำนวน25ครั้งนะ น่าจะใช่นะจำนวน25คือก็ยิงเลยครับเดี๋ยวก็ครบ คือบอกไว้ก่อนเลยว่า quest ซอมบี้นี่ไม่มีอะไรยากผมมีแค่เสียเวลานะผม โอเค quest สุดท้ายของผมก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยผมคือการฆ่าติดต่อกัน20ตัวหรือมากกว่านะครับผม จำนวน10ครั้งนะครับผม ก็จบไปสำหรับ SMG นะครับผม